จากหนุ่มๆที่เคยนัดกันบอกว่าสิไปดื่มนะคะ สามีเขาก็ขอมาหยุดบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ บ้านหลังนี้คุ้นๆบ่คะคือบ้านหลังนี้ต้องคือบ้านหลังแรกที่ดาวมาอยู่ตั้งแต่หลังโควิดนะคะ หรือว่าโควิดติดละค่ะชะงักก็คือกลับประเทศบ่ได้ก็เลยอยู่ประเทศอังกฤษก็เลยได้ย้ายมาอยู่กับลุงนิกนะคะ ดาวอยู่บ้านหลังนี้ 2 ปีกว่าๆนะคะ มาอยู่ตั้งแต่ลุงนิกยังไม่ได้รีโนเวทใหม่นะคะ ก็คือยังไม่ได้ทำใหม่เลยค่ะ ช่วงที่ดาวมาอยู่ใหม่ๆนะคะ คือลุงนิกเขาซื้อมาได้ 1 ปีเขาก็ยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วลุงนิกก็ไม่ได้ทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลุงติดงานไปหลาย ๆ งานนะคะ แล้วทีนี้พอดาวมาอยู่ปั๊บลุงนิกก็เลยชะงักเลยค่ะ ไม่ได้ทำต่อก็เลยกลายเป็นว่ามีคนอยู่เนาะมันจะมาทำเป็นแบบว่าเอาเปิดลำโพงเปิดบังคาแล้วก็ดังลงหลังบ้านนี่ก็คือเปิดไม่ได้มันหนาวนะคะเพราะว่าประเทศอังกฤษมันหนาวมากๆนะคะ แล้วก็คือหลังบ้านอ่ะถ้าใครดูในคลิปเต็มของดาวมันคือจะใช้แบบแผ่นโฟมเนาะเอ้ยแผ่นโฟมนั่นแหละค่ะปิดประตูหลังบ้านนะคะมันบ่มีประตูหลังบ้านเนี่ยค่ะมันเป็นเจาะรูเฮากับใส่โฟมนะคะปิดไว้กันแบบความหนาวหน้าหนาวมาถ้าพวกดาวบ่ได้ใส่บ่ได้ดังฟงดังไฟเนี่ยค่ะหนาวแห้งๆค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้บ่มีฮีเตอร์เพราะว่าบ้านหลังนี้หลักอายุอยู่ประมาณ 200-300 ปีนะคะบ้านหลังนี้บอกเลยว่าความทรงจำหลายขนาดค่ะเพราะว่าพวกดาวมาอยู่นี่ตั้งแต่น้องอเล็กซานดรา2ขวบกว่าๆนะคะติดโควิดก็อยู่ยาวแล้วจากนั้นเฮาก็ย้ายมาอยู่นี่โดยได้ถาวรนะคะก่อนที่พวกดาวสิได้มีบ้านกันอยู่แฟลตนะคะดาวก็อยู่บ้านลุงนิกนี่แหละค่ะก็มีแต่ลุงนิกเนี่ยค่ะที่ซอยเหลือเป็นหนุ่มโสดอยู่คนเดียวนะคะสาวๆคนไหนสนใจทักไปด้วยค่ะลุงนิกยังโสดกำลังหาเมียอยู่อุ้ยพูดเล่นนะคะ เป็นหนุ่มโสดที่ไม่มีแฟนนะคะ ไปแบบว่าไปหาคู่เมื่อไหร่ก็แบบว่าเออไม่ถูกใจสักคนนะคะนางคงจะไม่รู้ชอบยังไงนะคะดาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แนะนำเพื่อนให้นางก็ไม่สนใจนะคะ เพราะว่านางเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุย แต่เวลากับเพื่อนกับเด็กๆน่ะคือเข้ากันมากๆนางเป็นคนตลกนะคะ เวลาอยู่กับเพื่อนหรือว่าคนที่เป็นคุ้นเคยกันหรือว่าเป็นอยู่กับเด็กๆ อย่างอเล็กซานดราตอนเด็กๆมานะคะอเล็กซานดราจะเรียกลุงนิกว่าป้าป๋านะคะ ก็เหมือนเรียกพ่อนะคะเพราะตอนแรกก็อยู่กับลุงนิกก็ยังคุยไม่เก่งอะไรเงี้ยน้องอเล็กซานดราก็จะไม่เรียกนิกนะคะ จะเรียกป้าป๋าแล้วก็ daddy ค่ะนางจะเรียกอยู่2อย่างก็คือเรียก daddy ก็เรียก daddy อยู่แต่เรียกลุงนิกเรียกป้าป๋านะคะเพราะว่าอยู่กับลุงนิกจนแบบว่าความเคยชินแล้วก็อยู่กันเหมือนเป็นพ่อเลยแล้วก็ลุงนิกเขาเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดีนะคะ ชอบเด็กนะคะ แต่แปลกใจเหมือนกันคนทำงานเยอะก็อย่างนี้แหละค่ะไม่มีเวลาหาเมียว่าวผืนลุงนิกว่าวซะยาวเชียวนะคะ มาต่อค่ะหลังจากที่ว่ามาบ้านหลังนี้นะคะ สามีก็ไปรับลุงจ้อนนะคะพอรับลุงจ้อนเสร็จแล้วก็มารับลุงนิกนี่แหละค่ะแล้วก็มาแวะเบิ่งบ้านลุงนิกต่อเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดแล้วนี่ดาวบ่เคยมาเบิ่งเลยเพราะว่าย้ายออกไปเนี่ยนะคะแทบสิบ่ได้มาเบิ่งเลยค่ะแต่ลุงนิกน่ะแวะไปหาพวกดาวดูขนาดค่ะช่วงไหนที่แวะไปหาพวกดาวดาวก็สิถามตลอดนะคะว่าบ้านได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแล้วหรือยังเป็นจังไดแล้วหรือยังถ้าแล้วแล้วก็บอกเด้อสิได้ไปเยี่ยมแล้วไปเบิ่งลุงนิกก็บอกว่าเออประมาณ 80%แล้ว 90%แล้วแล้วก็ทีนี้เราก็มาบอกว่าแล้วล่ะเด้อแต่อาจสิบ่เต็มที่บ่ได้เต็ม 100%เพราะว่าห้องนอนใหญ่ก็บ่ทันได้ใส่ไฟนู่นนี่นั่นอิหยังนะคะ ดาวก็ดีใจแหละค่ะเพราะว่าบ้านเราได้เสร็จประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าหยังต้องหา staff มาเฮ็ด building house นะคะ หรือว่าพนักงานของเพิ่นนะคะลุงนิกเขาเรามีพนักงานบ่หลายนะคะ แล้วก็เราก็มีงานหลายพนักงานอาจสิบ่พอนะคะ เพราะว่าลุงนิกเราเป็นเจ้าของเองนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็สิจ้างลูกน้องว่าไปเฮ็ดงานหม้องนี้หม้องนี้หม้องนั้นหม้องนั้นก็คือลุงเวลาลุงนิกเรารับงานจังซี่คนมันอาจสิบ่พอคนใดที่ว่างงานอีหลีเราถึงสิเอาคนนั้นมาเฮ็ดงานในบ้านเราต่อจังซี่นะคะเพราะว่าบ่อยากให้เสียงานหลักนั่นเองค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกและมีความทรงจำสำหรับดาวมากๆเลยนะคะเพราะ